สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดี
ชื่ออะไรครับเสียงดังนิดนึงครับเข้ามาใกล้นิดนึง
สุริยาครับ
เสียงดังนิดนึงครับชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับ
สุริยาเมื่อกระพงอยู่เพชรบูรณ์ครับผม
อ๋อพี่สุริยานะ
ครับ
พี่สุริยานี่ตอนนี้กล้าเปิดเผยแล้วเนาะว่าเรานี่เป็น SIV หรือเอดส์หรือเนาะ
ครับ
แล้วก็อยู่กับภรรยามานะตั้งแต่ปี53นู่นนะ
ครับ
ปรากฏภรรยาเสียชีวิตไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับนะ ก็รู้แต่ก็ทำใจมาตลอดเนาะ
ครับ
ดูแลตัวเองไม่ให้ไปติดใคร
ครับ
เพื่อรับผิดชอบกับสังคม นะครับก็ทำใจว่าเราจะไปตอนไหนก็ไม่รู้นะ
ครับผม
ล่าสุด มันกระทุ้งขึ้นมาเลยครับ เป็นแผลใช่ไหมฮะดูที่แผล
รู้สึกเป็นแผล
เป็นแผลยังไงโอ้นี่แผลเขาเรียกนี่ครับภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ
ครับผม
มันขึ้นมาอย่างนี้แต่ก่อนมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เป็น
มัน เป็นยังไงมันเป็นน้ำเหลืองเหรอฮะ
เมื่อก่อน มันจะเป็น คล้าย
เสียงดังนิดนึงครับเสียงดัง
ผื่นเป็นคล้ายผื่นขึ้นแล้วแล้วก็
เป็นผื่นขึ้นมานะ แล้วเป็นน้ำเหลืองแล้วก็ลึกเข้าไปนะไม่หายใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างนี้ด้วยเหรอฮะทั้งสองข้างเลยแล้วเป็นที่คอที่หน้าด้วยใช่ไหม
ครับที่คอ
หน้าเต็มหมดเลยนะฮะตอนนี้หน้าใสขึ้นแต่ก่อนคือหน้านี่ดำใช่ไหมฮะ
ครับจะเป็นรัง
แล้วก็เป็นผื่นขึ้นเต็มเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้หลังจากนั้นได้มาดื่มน้ำใช่ไหมครับ ดื่มได้ไปแค่แพ็คเดียวเองเหรอฮะ
ครับประมาณนั้น
ไอ้แพ็คเดียวที่ผ่านมาเนี่ยคือไอ้ผื่นที่ว่านี่มันแห้งลงเลยเหรอฮะ
มันจะเริ่มแห้งตั้งแต่2 วันแรกเลยครับ
แห้งดื่มมาแล้วกี่ขวดครับเนี่ยแห้งขนาดนี้
ตอนแรกก็วันละ 30ขวด
แทบไม่มีเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ดื่มมาได้ประมาณกี่อาทิตย์แล้วครับกี่เดือนแล้วนี่
ตอนนี้ได้ประมาณ3 เดือนแล้ว
3 เดือนนะแผลที่ว่านี่คือแห้งเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ
แห้งเลยนะครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ครับลงมา
ได้ไปหาหมอ ไปตรวจใช่ไหมครับตอนนั้น
ไปตรวจก็คือตรวจ HIV เพราะผมรู้เป็น HIV ไงทีนี้ก็เลยไปตรวจว่ามันไปหายผมรักษามา3-4
ครับ
เดือนแล้วมันก็หายแล้วก็หายเป็นอีกตอนนี้มีน้ำนี่นะ ผมก็เลยเอ๊ะมันไม่รักมันเป็นเพราะ HIV แน่ผมเลยจะไปหาหมอ
เพราะว่าแผลก็เริ่มแห้งใช่ไหมหน้าตาเราไปตรวจหาหมออีกทีนึงใช่ไหมเพื่อจะความมั่นใจ
ใช่ครับ
ผลปรากฏว่าเป็นไงครับหมอบอกไง
หมอเขาบอกว่าไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อ SIV เหรอฮะ เฮ้ย
ผมก็งง
ที่เป็นมากินไม่กี่เดือนนี่นะมันจะ SIV มันหายไปได้ยังไงนี่นะ
ผมก็งงกันแล้ว
งงเนาะ
เขาจะว่า มันหลบหรือเปล่า
มันหลบหรือเปล่าก็เลยไปตรวจซ้ำอีกรอบใช่ไหม
แล้วตรวจซ้ำอีกที
รอบสองนี่ปรากฏว่าไงหมอว่าไงฮะ
หมอก็บอกคำเดิมเลย
คำเดิมเลยว่า
ว่าไม่มีไม่เจอ
ไม่มีไม่เจอ โอ้แสดงความยินดีนะครับนะฮะแสดงความยินดีจริงๆนะครับโรคพวกนี้มันยากนะครับนะแค่ไม่กี่เดือนเอง
อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันหายแล้วเพียงแต่ว่าประสบการณ์ตรงนี้คือ
ก็คือหมอบอกว่าไม่พบ
ถ้าหมอไม่ชัด
<laughs> ก็เราก็ต้องเชื่อตามหมอเนาะก็ดีใจด้วยนะครับตรงนี้ที่ดื่มน้ำมานะ
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นด้วยครับผม
ดีขึ้นด้วยนะ
สุขภาพสุขภาพดี
หน้าตาก็สดใสขึ้นไหมตอนนี้ฮะ
ก็รู้สึกว่ามันจะปกติแล้ว เหมือนเมื่อก่อน
โอเคครับพี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็หวังว่าเคสนี้จะเป็นวิทยาทานให้อีกหลายคนนะครับ คนที่เป็น SIV หรือโรคเอดส์นะครับ
ครับผมกล้าเปิดเผยก็เพราะ อยากจะเป็นวิทยาทานอยู่
ครับดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ